ไปถูไปจะล้าง
มาดู เช็ดนี้ เช็ดนี้ มาเช็ดนี้ก่อน มาเช็ดนี้ก่อน อย่าเพิ่งไป มาเช็ดนี้ก่อน สะอาดนี้ก่อน เออ เช็ดตรงนี้ มาเช็ดนี้ มาเอาฟองน้ำมา น้ำใหญ่อะไรนี่ แดงแดงแดงเลย ล้างให้สะอาดเลยเด้อ เออ น้ำนี่มันจะไม่ต้อง มันจะได้แดงแดงเด้อ ล้างให้สะอาดเด้อ เออ เอา ล้างล้าง ล้าง ล้าง ลมใหญ่ดำเลย นี่ เออไปที่ใหม่แล้ว เดี๋ยวนะ ค่อยๆไปที่ อย่า อย่าเพิ่ง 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 อย่าเพิ่งเลย เออ เอาของหนู ของหนู นี่ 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 ขอดอกไม้ด้วย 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 เออ ใช่ เออ นี่นะ หายตายจากไป เออ สะอาดแล้วน้อง นี่แม่คุณแม่อะไรแม่ แม่อะไร เออ แรงด้วยแรงด้วย เออ ล้างแรงด้วยล้างแรงด้วย แรงไม่ต้องแรงเบา เออ เออ ล้างแรงด้วย โอ้พอตกลงเลยดอกไม้งามเนาะ ดอกไม้งามพอตกลงเลย เออลูกหลานมาฉีดเด้อ เออไม้ด้วย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อน เออฉีดตรงนี้อีกฉีดตรงนี้อีกฉีดตรงนี้อีก น้ำไป เออ ไป นี่ ว่าอะไรทำความสะอาดให้กับคนที่เขาตายไปได้ จะได้ประโยชน์มา มานี่มานี่ฉีดตรงนี้ ไม่ต้องฉีดแรงฉีดเบาๆเบาๆ เออเปื้อนเปื้อนเต็มเลยนี่เปื้อนจังเลยนี่เปื้อนจังเลย ล้างให้ขอบด้วยล้างให้ขอบด้วยนะ ล้างให้ขอบด้วย เออ ล้างอย่างนั้นแหละโอเค นี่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 เปื้อนอยู่เปื้อนมากเลย ต้องใช้เวลาล้างเช็ดหน่อย
ให้พี่ปายถูบ้าง
โอ้พี่ปายก็ไม่ยอมช่วยเลย อ้าว ลูกหลานมาเช็ดให้เด้อยายเด้อปู่เด้อ เออน้ำมันจะฝุ่นแล้วเด้อเออเย็นแรงวางสิวางตรงนี้ เนี่ยดูดูเด้อดูเด้อโอ้โหคราบดำปีเลย ดำปีเลย เช็ดไป เออเดี๋ยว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 
โอ้ไม่ไหล
อ๋อ เออนั่นละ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 
มันไม่
เช็ดให้เขา สะอาดสะอาดใส่ใจกันด้วยน้ำใส่ใจกันด้วย ใส่ใจกันด้วย
เอาน้ำ
ดี เอาโยมถนัดเลยเอา เช็ดดีเช็ดดี
ได้ไป
เอาเช็ด สะอาดเลยนี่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 
จ้า
มีแต่ฝุ่นเลยนะ เดี๋ยวจะด้านบนนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาข้างล่าง เอาแต่นายวางข้างบนเลยลูกวางข้างบนเลย
โอ้ไม่ขอน้ำหน่อยที่จะเอาไป เอาใส่ได้ไหม
ล้างมาล้างมาเรื่อยๆ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนี่ก่อน โอ้ยดูดูดู ดูผมมัน เฮ้ยนั่นฝุ่นนั่นฝุ่น
อะไร น้ำทะเล
จ้า
น้ำทะเล ไม่ที่ไป
เอานาฬิกาวางไว้บนไม่ได้หรอ
โอ้ย อะไร
โอ้ยไม่มีใครขโมยหรอก
โอ้
อะไร นี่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 วางบนนี้ก่อนวางบนนี้ก่อนเอามานี่ก่อน เอามานี่ก่อนมานี่ก่อน ด้านบนนั้นปวดด้านบนนี้ปวด
เอาอย่างไร
เอาด้านนี้ก่อนด้านนี้ก่อน
ขอทำก่อน
โอมานี่ก่อนโอมานี่ก่อน โอม โอมโอมานี่ก่อนแล้ว นี่ตัวนี้ให้ดำปีเลยเห็นไหมเอาวางนี่วางตรงนี้ เดี๋ยวครูจะให้ดูเด้อนะไม่มีใครมาเช็ดให้เขาเลยอ่ะ ไม่มีใครมาเช็ดให้ปู่ย่าตายายเลยเห็นไหม
หนูเคยเช็ดแล้ว
เออเห็นไหมเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาข้างบนเลยข้างบนเลยข้างบนเลย จะได้ให้เขาสะอาดสะอาด
แดงกับพระ
เออ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาบนนี้ก่อนขึ้นมาบนนี้ก่อน
ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงไหนพี่ชาย ไปเข้า ไป เดี๋ยวยืนเองก็ได้ ก็เล่นมาก เอ้ยเล่นก็ได้เล่นแบบไม่เกี่ยวนะ
อ้าว เอาชั้นสองอีกชั้นสอง
ต้องสา ใครเข้ามา ต้องใคร
เอามาชั้นสองก่อนมาชั้นสองก่อน นี่ชั้นนี้ก่อน
เฮ้ยออก
เออ กินแล้วออกหมดเลย แม่บอกเขาห้ามเล่นนะเขาไม่เล่นน่ะ เอาชั้นต่อมาชั้นต่อมาชั้นต่อมา ชั้นสามชั้นสาม สามชั้นสาม
พี่ปาถอดรองเท้าไหนล่ะ
มาทางนี้มาทางนี้มาฉีดนี่เลยมาฉีดนี่แล้ว
อุ้ยอ่ะ
มาฉีดตรงนี้
เดี๋ยว
พอแล้วมาฉีดตรงนี้ก่อนมาฉีดตรงนี้ก่อน
ว้ายสวนสนุกมาก
นี่คราบอยู่นี่คราบนี่ นี่เห็นไหมคราบอยู่ข้างในล่ะอย่างตรงนี้ ติดไปได้บุญได้บุญ ฉีดจากข้างบนลงมาข้างล่างนั่นแหละมันจะได้ใช้ได้ง่ายเห็นไหม
สนุกมาก ว้าย พี่มาเก็บกันนะ
มันเริ่มไหลออกไปแล้ว
พี่ไปมาลงเลลิโก้กับหนูดิ
โอเค วันนี้ก็ นำน้องๆมาช่วยกันเช็ด เป็นอธิธาตของปู่ย่าตายาย ซึ่งอยู่รอบเรียงเคียงข้าง รอบนอกอุโบสถ ซึ่งในช่วงเข้าพรรษา อาตมาภาพก็จะเข้ามากวาดใบไม้ อยู่ในบริเวณนี้ ทีนี้ก็ช่วงหน้าฝนบางทีก็กวาดไป ดินก็สลัดไปติดกับ รูปภาพ ของปู่ย่าตายาย วันนี้ก็เลยชวนน้องๆมาช่วยกันล้าง อธิธาตของปู่ย่าตายายรอบอุโบสถ แล้วก็นำน้องๆมาช่วยกัน ล้าง หน้าอุโบสถ บันไดอุโบสถ น้องๆก็ช่วยกันดี วันนี้ก็มีน้องปลายฟ้า นี่ก็คือน้องไอซ์น้องโอมมา น้องโอม น้องโอมเร็วมานี่ก่อน
เขาเรียกอะไร
น้องโอม อ้าว น้องนี่น้องโอม วันนี้ปู่ให้รางวัลนะ20 บาทเนาะคนละ20 บาทเนาะ เดี๋ยวไม่คิดไม่คิด
คนละ20 บาท ตั้งเหรอ3 คน20 บาทตั้งใช่ไหม
อันนี้20 บาท สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
อันนี้20 บาท อันนี้น้องโอม20 บาทไว้
เย้
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมพูดดังๆดิเหนื่อยสนุกไหม
เหนื่อยสนุก
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยบอกว่าไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยสนุกดี
เหนื่อยเหนื่อยสนุกดี
สนุกดีนะ เด็กน้อยก็ถือว่าเราชวนเขามาสร้างประโยชน์ เด็ก3 คนนี้เขามาเล่นวัดเป็นประจำทุก เย็นเวลาเลิกเรียนเขาก็จะมาเล่นอยู่วัดนี่แหละ อาตมาภาพก็ทำงานไปเห็นไปก็ มีความ คุ้นเคยก็พูดคุยกันไป วันนี้ก็นำน้องๆมาช่วยกัน ทำความสะอาดล้าง รูปอธิธาตของปู่ย่าตายายรอบอุโบสถแล้วก็มาล้าง บันไดทางขึ้นอุโบสถ